ก็เลย หาไม่ได้จริงๆก็เลย ถามน้องว่ามีไหมแกลลอนบอกไม่มีไม่มีบอกเออนะ พี่ขอเติมขวดเลยนะเด็กปั๊มก็บอกไม่ได้พี่ไม่ได้แต่บอกว่าพี่จะไปช่วยคนจริงๆ เติมใส่ขวดให้หน่อยนะครับ แต่ไม่ได้บอกอีกว่า เอาน้ำมันอะไรอีกนะครับเพราะเวลามันผ่านไปนานก็มีคนมาเติมน้ำมันเรื่อยๆอย่างครับ แล้วก็มีรถมารอเติมอีก2 คันมอเตอร์ไซค์บอกอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวพี่รีบไปช่วยคนเดี๋ยวพี่เติมก่อนอย่างนี้ครับ เติมก็มองแต่ขวดน้ำมันครับ มองว่ามันจะล้นออกมาก็คอยปิดฝาให้เขาอย่างนี้ครับ ไม่ได้มองว่าหัวจ่ายมันเป็นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย พอเติมเสร็จปุ๊บมันบอกว่าครบแล้วพี่ผมก็มองดูราคา200 บาทเอ้า พี่สั่ง300ทำไมได้200ก็คิดแค่นี้เองแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรนะครับ
ครับ
ก็รีบไป รีบไปก็หิ้วน้ำมันขึ้นรถ ระหว่างทางไปเมื่อวานนี้มันมีสอบอะไรไม่ทราบครับ โรงเรียนจันทนครนะตรงถนนนรวดีทางที่จะไปนะ นักเรียนเลิกมาพอดี รถติดโอ้โห ก็เป็นห่วงน้องเขาอยู่นู่นอีกเอ้าเราจะไปทันไหมเนี่ย ก็พยายามขับซิกแซกซิกแซกไปนะครับ ก็ไปก็โทรถามน้องเลยว่าพอข้ามแยกไฟแดงไป แยกเจริญศรีนะครับ
ครับ
ว่าน้องอยู่ไหนบอก หนูจอดอยู่ระหว่างรถบรรทุก ใกล้ไฟแดงแยกสะอาด เออนั่นออกมาโบกข้างทางหน่อยพี่จะได้มองเห็น น้องเขาก็ออกมาโบก ก็ไปถึงก็รีบมันมีขวด เล็กๆผมก็ปาดเป็นกลวยนะครับปาดกลวยแล้วก็เติมกลัวน้ำมันหกใส่รถเขา เติมเสร็จ น้องเขาก็ขอบคุณ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ รายงานผู้บังคับบัญชานะครับว่าเราได้ทำความดีแล้ววันนี้ ระหว่างทางกลับมาที่บ้านนะครับก่อนออกเวรยังคุยกับน้องเขาเลยว่าเอ๊ะวันนี้เราได้ทำบุญแล้วนะ สองรอบแล้วสองรอบแล้ว ถือว่าเราได้ทำบุญจริงๆ ภูมิใจมากเดี๋ยว กลับไปก็ไปเล่าสู่ลูกสู่เมียฟังนะเอ็มคุยกับน้องเขานี่ครับว่าเราภูมิใจจริงๆก็ไปถึงว่าก็ไปเล่าให้เมียฟังหญิงว่าวันนี้ช่วยเหลือใครมาบ้างนะครับ นะครับ ตอนเย็นน้องเขาโทรหาผมเนี่ยครับว่าเอ้าพี่ น้องเจ้าของรถเขาโทรหาผมว่าเราเติมน้ำมันอะไรให้เขา เอ้าเราก็เติมเบนซิน95นี่เอ็มครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่น้องก็เอ็ม เขาบอก พี่เห็นในไลน์อะไรหรือยังในอะไรไลน์ลูกเฟซของโรงพัก ก็พานเปิดเข้าไปดูยังรู้ว่าเอาตายแล้ว เราไปเติมผิดให้ตอนไหนวะ ทั้งที่เจตนาจริงๆเรา ก็คือจะเติมเบนซิน95มันอาจจะเป็นช่วงระหว่างที่เขาไปหาแกลลอนน้ำมันกลับมานั่นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มองที่หัวจ่ายด้วยเพราะว่าเร่งรีบใจจดใจจ่ออยู่ที่นู่นครับ ที่น้องที่จะไปช่วยนะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาด้วยครับที่มีความเข้าใจในการทำงานครับท่านก็ตำหนิอยู่บอกว่าต่อไปให้ดูดีๆนะครับแต่เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย ท่านผู้บังคับบัญชาท่านจะรับผิดชอบเองครับ เรื่องค่าใช้จ่ายครับ แต่ลืมบอกไปว่าหลังจากน้องเขานี่น้องวัดดีโทรมาบอกผมแล้วผมก็โทรหาน้องคนนั้นเลย ขอโทษน้องเขาเลยว่า พี่ต้องขอโทษนะ พี่ไม่มีเจตนา ทำลักษณะนั้นนะตั้งใจจะไปช่วยจริงๆรีบจริง ๆ น้องเขาก็เข้าใจ น้องเขาไม่ได้ตำหนิอะไร น้องเขามีบอกว่า เห็นเพื่อนส่งมาให้เยอะอยู่ แต่หนูไม่ได้สนใจอะไรบอก หนูขอบคุณพี่ ก็เลย นี่นะครับ
จากเหตุการณ์นี้ สะท้อนความรู้สึก
สะท้อนความรู้สึกส่วนตัวผมก็คือเสียใจเลยครับ เสียใจมากเลยเพราะเราตั้งใจทำอยู่แล้วครับ เกินร้อยด้วยซ้ำไปครับผมทำงานครับ ครับ แล้วก็ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนครับ เมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้ดูเลยครับว่าหัวจ่ายจ่ายอะไรอะไรใจมองแต่ตรงไอ้ปลายน้ำท่อที่จะลงขวดนั่นเองครับกลัวน้ำมันมันล้นแล้วช่วยน้องก็ปิดฝานี่ครับ แล้วก็รีบถือหิ้วขึ้นรถไปเลยอย่างนี้ครับ ครับ
อยากฝากไปถึงพี่น้องตำรวจเราทั้งประเทศบ้างครับ
ก็ ผมก็ขอขอบคุณ เลย ผมว่าตำรวจทุกคนนะ ได้รับการฝึกอบรมมาอย่างดีนะครับ มี คุณธรรมมี จิตวิญญาณที่เป็นตำรวจอยู่แล้ว คำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นี้มันสำคัญนะครับ พิทักษ์สันติราษฎร์คือช่วยเหลือประชาชนนะครับ รับใช้ประชาชนนะครับ ไม่ได้ไปข่มเหงรังแกประชาชนนะครับ ครับ นี่แล้วก็ขอขอบคุณประชาชนส่วนหนึ่งที่เข้าใจด้วยครับ นะครับ ไม่มีเจตนา อย่างอื่นแอบแฝงเลยครับ แล้วก็พูดมาไม่ได้มีแต่งเรื่องแต่งอะไรครับเป็นเรื่องจริงที่ผมพูดมาจริงๆครับ ครับ แล้วก็ประมาณ3 ทุ่มผมยังดีใจว่ารถคันแรกที่ผมช่วยเขานะกลับไปถึงเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ เขาโทรมาขอบคุณมากที่ได้ช่วยเหลือกลับถึงแล้วเพิ่งกลับถึงตอน3 ทุ่มนะครับ มาจากออกจากอู่ซ่อมครับ นี่นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
ก็คือต่อไปนี้ถ้าประชาชนต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อได้เลยใช่ไหมคะ
โอ้ผมเต็มที่อยู่แล้วครับ แต่ก็คือเสียใจก็คือเอ๊ะอะไรวะเราทำตั้งใจทำจริงๆแล้วมันทำไมเป็นอย่างนี้ นะครับ ไม่มีอย่างอื่นแอบแฝงนะครับ มีแต่เกินร้อยนะครับทำงานผม ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ได้ยินคุยกันเดี๋ยวอินเสิร์ต